นี้เราจะไปเที่ยวผาซ่อนแก้วกันนะคะ
นี่
ดูจากเส้นทางแล้ว
เที่ยวอยู่วันนี้เลยเหรอ
ผาซ่อนแก้วค่ะตอนนี้รถ ช่วงวัน
โอ้
จันทร์นะคะ
เราก็กำลังร้อนกันนะ
ผาซ่อนแก้วนะ
ร้อนสไลเดอร์ ชอบสไลเดอร์นะ
จะ มาดูเส้นทางกันนะคะ
โอ้ย นี่
อย่าลุก ไปถึงเราเห็นจดหมายนะ
แม่จะถึงแล้วเห็นจดหมายไหม
จ้า
เรากำลังจะไปดูจดหมา
นี่นะคะรถมีเรื่อยๆนะคะตอนนี้ รถมีมาเรื่อยๆ
เราไปดูจดหมายแล้วอะไรมัน
ยังไม่ถึงดูทาง
เอา
ดูทางดูทาง
เนี่ยรู้กัน
โอ้โหขึ้นเขานะครับโอ้โหรถมีมาเรื่อยๆเลยค่ะ
โอ้ เฮ้ยแม่เห็นป้ายสตรอเบอรี่ไหม
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก จ้าสตรอเบอรี่
ที่นี่มีสตรอเบอรี่ขายด้วยเหรอ เนี่ยเหรอเขาเรียกว่าร้านสตรอเบอรี่
ทางนิดเนี่ย
โอ้
โคตรแคบ
โอ้
ดูข้างล่างนะคะบรรยากาศใน
ดู นู่น
ผาซ่อนแก้วทางเข้าผาซ่อนแก้วนะคะ
แม่ดูบนเขานี้ก่อน แม่ดูบนเขานี้ก่อนหนูเห็นพระอยู่บนนู้นด้วย
อ๋อ จ้าจ้า
โน่นไง
มาแล้ว
นู่นพระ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 
ข้างล่างมีหมู่บ้านนั่นนะคะนี่
และข้างบนนี้พระค่ะ
มีวิวร้อยล้านดินแดนมังกรด้วย
ไหนอ่ะหนูไม่เห็นมันก่อน
รอดูนะคะ
หนู ไม่เห็นมันก่อน
ทางสองเลนนะคะขับขี่ต้องระวัง นี่ไดโนเสาร์ค่ะขวา
นั่น
300 เมตร
มือ
ชิดซ้าย
โอ้
ไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์โอ้โห
เขาเรียกว่าทางเลนเดียว
นี่ไดโนเสาร์อะไรอ่ะ
ใช่ฮะเลนเดียวอ๋อทางเลนเดียว
นั่นมันมังกร
ทางสองเลน
ไอ้
ก็
ทาง
มั่ว
ต้องอยู่เลนใครเลนมัน
เลนเดียว
มันคือมังกร
ทางเลนเดียว ทางเลนเดียวนะคะต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง
ใช่
ใช่ไหม
ชิดซ้าย
ดูนี่
ใช่ชิดซ้ายนะคะ
แม่อันเมื่อกี้มันไม่ใช่
จอดรถ
จ้ะ
ไดโนเสาร์มันคือมังกรรูปปั้นมังกร
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โอ้ปั่นจักรยานใครเนี่ย
อีก600 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ซ้ายนะคะซ้าย ทางเลนเดียวนะคะสับ
โอ้
ขับขี่สวนกันนะคะต้องระวัง
เฮ้ยแม่ดูถ่ายรูปตอนนี้ได้นะ
มีรีสอร์ท มีรีสอร์ทแวะถ่ายรูปได้เนี่ย
หนูอยากถ่ายรูปตอนนี้ อยากถ่ายรูป
สวยงามค่ะนี่มี เสียงดังอย่าเสียงดัง
ชอบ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 
เราจะกำลังจะขึ้นเขานะคะนี่
ใช่ขึ้นกันเถอะ นี่รถของปู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนเลย เรากำลังจะขึ้นเขากันแล้ว
เขามาพักผ่อน เอาของมาจาก ใส่โคนค่ะ
และเราอ่ะ
ใส่โคนสองลายมาเที่ยว
มาเที่ยว
ขึ้นเขาแล้วดูทางครับชันมากเลยนะคะ ดีนะไม่ใช่หน้าฝน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพักผ่อนกัน เรากำลังจะขึ้นเขา
กรุณาใช้เกียร์ต่ำแล้วเร่งเครื่อง
เบี่ยงขวาเล็กน้อยแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เอียงขวาเล็กน้อยถึงแล้วจ้า
เขาบอก เห็นจดหมาย
ที่ส่วนบุคคล
ไหนอ่ะไม่เห็นจดหมายเลย
นู่นไง ก็ขึ้นขวานี่ไง
ขึ้น
ขึ้นไป
ไป เหมือนกำลังจะร่วนเลย
ชั้นดิ่งว่ากิ่งดำเลย ที่จอดรถส่ว้นบุคคลทั้งนั้น
โอ
ก็รีสอร์ท
เฮ้ยแม่เมื่อกี้เห็นคนเขาขึ้นหลังคาไปทำอะไร
นู่นแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกัน
อ๋อ
ผาซ่อนแก้วถึงแล้วจุดหมายปลายทางของเราผาซ่อนแก้ว
อย่างนี้นี่ โอ้ดูนู่น
ผาซ่อนแก้วเพชรบูรณ์
แม่จะบูด
30 บาท
ลนไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
เนี่ยตัง
ลนหน่อยได้